สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับ FORFUN CHANNEL ครับ วันนี้มาในแพ็คของ iconic moment Arsenal ครับ พบกันในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เป็นไงบ้างครับ สูตรที่ให้ไปใช้ดีกันบ้างหรือเปล่าครับ ก็หลายคนก็บ่นว่าไม่ได้นะ หมดกันเป็นโอ้หลายพัน บางคนโอ้เกือบหมื่นก็มีนะครับ ก็เห็นใจนะครับ อย่าไปทุ่มเยอะครับ สูตรไหนที่ไม่เข้านะครับ แค่พันทองก็รู้เรื่องแล้วครับ ว่าเข้าหรือไม่เข้าเนาะ สูตรนี้ของอาร์เซนอลครับ เดี๋ยวนะ ทุกคนหยุดก่อนครับ อย่าเพิ่งกดผ่านครับ ผมมีอะไรจะให้ดู มันก็มีหลายคนแล้วครับที่ตั้งข้อสงสัยว่ามีสูตรหรือไม่มีสูตรเนาะ มันก็เป็นประเด็นดราม่ากันอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ถูกแล้วครับ ไม่มีสูตรหรอกครับ โคนามิไม่ได้ทำสูตรมาเนาะ pes ไม่ได้ทำสูตรมาครับ ถ้ามันมีผมคงไม่มานั่งคิดนั่งทำสูตรมาให้ทุกคนได้ใช้นะครับ ก็ถ้ามีผมคนหนึ่งแหละ กับคนอื่นเขาก็ไปใช้สูตรของ pes ของโคนามิกันหมดนะครับเนาะ ก็เพราะว่ามันไม่มีไงครับ ผมถึงมาคิดมาทดลองแล้วก็นำมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ลองได้ใช้กันนะครับ ใครจะเรียกสูตรหรือไม่เรียกสูตรก็ไปกันยาวๆครับ แล้วแต่เลยครับ ไป ผมมีอีกอย่างหนึ่งจุดประสงค์ที่ผมทำสูตรขึ้นมาคิดสูตรขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมผมถึงทำสูตร นี่คือเหตุผลหลักๆ ที่อยากให้ทุกคนได้เห็นครับ ขออนุญาตเจ้าของเม้นต์นะครับ ขออนุญาตคุณพี่เจ้าของเม้นต์นะครับ จะเอาให้ทุกคนได้ดูครับ แป๊บนึงนะ นี่ครับทุกคน นี่คือเหตุผลหลักๆ ครั้งแรกเลยที่ผมคิดอยากจะทำสูตรให้ทุกคนได้ใช้กันครับ ไม่ได้ต้องการไม่ได้หวังว่ามันจะเปิดได้ทุก ID นะครับ เพียงเพื่อแค่นี้ครับ เพื่อให้มันง่ายขึ้น เพื่อให้ ลด ค่าใช้จ่ายของแต่ละคนนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆจากคุณพี่ ชูเกียรตินะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามเนาะ สูตรไม่ใช่ทั้งหมดของการเปิดนะครับทุกคนเป็นแค่ส่วนประกอบส่วนหนึ่งของการเปิดเท่านั้นเองมันยังมีปัจจัยอีกหลายๆอย่างที่ มีผลกับการเปิดเนาะดวงก็เป็นส่วนหนึ่งก็ไม่ใช่ทั้งหมดเหมือนกันครับ มันมีช่วงเวลามันมี อะไรอีกหลายๆอย่างอะครับ ผมเอ่ยไม่หมดหรอกเนาะ ไปเรามาเข้าประเด็นวันนี้กันครับ ก็เอาคอมเมนต์ ดีๆมาให้ทุกคนได้อ่านนะครับมาสังเกตดูว่า นี่แหละนักเตะ ที่มีค่าพลังเยอะแล้วก็ อยู่ใกล้เคียงกับ นักเตะตำนาน iconic ของเราเนี่ย มันน่าจะมีส่วน เกี่ยวข้อง ไม่มากก็น้อยละครับอยู่แถวเดียวกันเนาะ ก็ น่าจะมีผลกับการเปิดเหมือนกันนะผมว่า ไป สูตรวันนี้ง่ายๆครับ ก็ก่อนจะเข้าสูตรนะครับ ก็ให้ไปเล่นกิจกรรมก่อน แต่บางคนถ้ามีทองเยอะเนาะ restart เกมมาเนี่ยเปิดเกมมาใหม่ๆเนี่ย เปิดเลยก็ได้ครับ ทดลองก่อน300ทองเนาะใครที่มีทองเยอะเนาะ สูตรนี้ผมให้งบไม่เกิน900ทองครับ ตอนนี้ผมมี900ทองเหมือนกันดูว่าจะมาทองที่เท่าไหร่เนาะ ก็ลุ้นไปด้วยกันครับ คลิปนี้เราอยู่ด้วยกันจน หมด 900ทองเลยเนาะ หรือไม่ก็ถ้าไอคอนมาก่อน ก็หยุดเนาะ เอาละครับ ไปกันครับ สูตรของเราคือ ง่ายๆครับ1 1 1 1นี่ จะสลับยังไงก็ได้ นะครับจะสลับยังไงก็ได้ อันนี้ผม น่าจะลอง เปิด2ตัวก่อนเปิดย้อนขึ้นไปข้างบนเนาะ มีเบิร์กแคมป์ลุงเบิร์กแล้วก็ปีแรสนะครับ ผมน่าจะ เปิดปีแรสก่อนเนาะ เปิดปีแรสก่อนดีกว่าถ้า iconic ออก อย่าเปิดต่อนะครับทุกคน มีโอกาสน้อยมากที่จะ ที่ ไอคอนจะมาซ้อนกันอะเนาะ คือเท่าที่เปิดมา ไม่เคยเจอเลยว่า เช็คค่าพลังของปีแรสครับ เบื้องต้นเนาะ คือสูตรนี้ มันไม่ fix เนาะ จะเช็คค่าพลังของใครก็ได้เราก็สังเกตเอานะครับว่า เวลาเราได้แล้วอะ ต่อไป เราควรจะ สลับยังไงเนาะ ผมเช็คปีแรสกับลุงเบิกนะครับ 1-1 ครับ มาลองดู ว่า จะได้ เสียสัก กี่ทองครับ หวังว่าคงไม่ทำให้ผมขายหน้านะ พูดไม่เก่งนะครับก็ อาจจะไม่โดนใจวัยรุ่นเนาะ อายุอานามก็ บวกไปเยอะละ ทนฟังหน่อยนะครับ แต่สาระน่ารู้มีประโยชน์แน่นอนครับเอาไปใช้จริงได้แน่นอนมันเป็นประสบการณ์ที่เราเอามาแชร์กันเนาะ ไป ลองดูนับ5ครับ ตัวแรกถ้ามาก็ฟุกแล้ว นั่นไง ต่อกันเลยครับ ใครเปิดได้หรือไม่ได้ยังไงก็บอกกันด้วยนะครับ เอาไปใช้อย่าทุ่มหมดเนาะ ตั้งงบให้ตัวเองครับ ก็ แค่800-900ทองก็พอเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนผม น่าจะกดผิดอะ ไม่เป็นไร กดแล้วก็กดเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมา กด1-1ใหม่รอบนี้2ผิดแล้ว2รอบ ไปลอง2-2แล้วกัน สัก2-2สักรอบหนึ่งเนาะ อีกแล้วเราก็มาเช็คลุงเบิกครับ ใครมีคำถามเม้นไว้นะครับ แล้วเพื่อนๆคนไหนที่รู้พอจะรู้คำตอบนะเห็นเพื่อนคนอื่นเม้นถามนะครับช่วยผมตอบได้นะครับช่วงหลังนี้ คอมเมนต์ล่มเยอะเนาะ มัน คือบอกตรงๆ บางทีก็ตอบไม่ทั่วถึงนะครับต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า บางทีก็ไม่ว่างจริงๆครับงานเยอะเนาะทั้งกลางวันกลางคืนด้วยนะครับ ก็ เม้นทิ้งไว้แล้วกันนะครับถ้าใครพอรู้คำตอบก็เข้าไปช่วยตอบได้นะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ ใครที่ใช้สูตรอื่นนะครับ แล้ว อันนี้ลอง2-2ก่อนเนาะดีกด เกินนะกดผิด ว่างั้นเถอะ อยู่กัน ยาวๆเนาะ ขอ รอบนี้ขอยาวหน่อยให้มา สัก800-900ทองเอง ก็คลิปนี้น่าจะยาวกว่าปกติหน่อยนึงเนาะ ก็ผมก็จะสอดแทรกเทคนิคอะไร ระหว่างเปิด เรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราต้องสังเกต ด้วยนะครับว่าเวลาเราเปิด เรา เช็คค่าพลังแล้ว มันไปออก ที่นักเตะคนไหนเนาะ ผมว่าถ้าเป็นแถวบนน่ะ นักเตะคนนั้น ถ้ามันใกล้เคียงเนาะออกตัวที่ใกล้ นักเตะคนนั้นมันต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เรา ไปสู่เป้าหมายได้นะครับ ไม่มานั่นไง นั่นไง นั่นไงโอบาครับ โอบา คิกปีเลสลุงเบิก โอบามาวะ ขออนุญาตออกไปเล่นกับบอลนะครับ คลิปนี้ผมจะลองโหมดซิมดูนะ ไปสติ๊กขออนุญาตตัดคลิปครับ ทุกคนครับเมื่อกี้ผมเล่นโหมดซิมไป2แมตช์เนาะ ก็มาเปิดอีก300ทองนะครับ เปิดทีละ300ทอง ถ้าไม่มานะครับ ถ้าไม่มาก็ออกไปเล่น กิจกรรมก่อนเนาะ เมื่อกี้เรามีงบ900เนาะ เปิดอีก300ครับ ว่า จะมา เมื่อไหร่เนาะ โอบามาเมื่อกี้อะ เช็คปีเลส โอบามา ปีเลสลุงเบิกโอบามา ต้องรู้จักสังเกตด้วยนะครับทุกคนว่ามัน ออกตัวไหนเนาะ เดี๋ยวขอลองอีกที ดูซิว่า จะมาอีกไหม ปีเลส ผมเช็คปีเลสนะครับ ย้ำสูตรของเราอีกทีเนาะ11ครับ ง่ายๆเลยครับ11ปีเลสลองวะ เผื่อเมื่อกี้เช็คปีเลส ลุงเบิกเนาะออกตรงกลางอ่ะโอบามา รอบนี้ ขอ ปีเลสเบิร์กแฮมเนาะ เผื่อลุงเบิกจะมาบ้าง11ครับ ก็ใครได้หรือไม่ได้ยังไงก็ บอกกันด้วยนะครับ มันคงไม่ได้ทุก ID เนาะ ก็ย้ำไปทุกคลิปนะครับมันคงไม่ได้ทุก ID ครับมาไหมลุ้น ยาย ไม่มา มันคงไม่ได้ทุก ID นะครับทุกคน ก็ อย่าไปหวังว่ามันจะได้ทุก ID เนาะมันแค่ช่วยเพิ่มโอกาสในการเปิด นะครับ มาลองอีกที เปิดไปแล้ว400ทองนะครับ รอบ2นี้เปิดไปแล้ว100เนาะ ใครที่ เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดซับกดไลค์ด้วยนะครับ ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีเนาะเผื่อผมลงสูตรรอบหน้าก็ คลิปหน้า จะได้ไม่พลาดนะครับ จะได้ทัน ผมจะลงช้าหน่อยเนาะเพราะว่าการทำสูตรเนี่ยมันต้องใช้เวลาครับ มันไม่เหมือนกับทำข่าวสารเหมือนกับช่องอื่นที่เขาทำกันนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ 2โอ้ย กดเร็วไปอะ <laughs> กดเร็วไปอะ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้เท่าไหร่แล้วเนี่ย500แล้วครับ พี่น้องครับ500แล้ว กดเร็วไปอะไม่ได้นับเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เรายังเหลืองบอยู่เนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมทำงานประจำด้วยเนาะก็ขอเวลาสัก 1-2 วันนะครับ ในการ คิด ค้นหาแล้วก็ทดลองสูตรนะครับ ถ้าได้ผลยังไงก็จะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ใช้กันนะครับ มันคงไม่ได้ ทุกคลิปเนาะโหย้ำจังเลย มันคงไม่ได้ทุก ID เนาะ ก็ อย่าลงทุนเยอะครับ ตั้งงบไว้แค่ 800-900 ทองหรือว่า 1,000 ทองอะไรประมาณนี้ครับเนาะ2 3 4 5 ไป โอ้ย นี่ทุกคนโอบามาอีกแล้วครับ นั่นไง เมื่อกี้ผมกดอะไรวะ เมื่อกี้ผมกด เอาใหม่ โอบามา2รอบแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ ผมจะ ขอ ตัวนี้ขอเล่นโหมดซิมนะ ขอหน้าตัดคลิปครับ ครับจบแมตช์ครับทุกคนเมื่อกี้ผมเล่น ไปเล่นโหมดซิม2แมตช์เนาะ รอบละ2แมตช์นะ ไปเล่นโหมดซิมมา2แมตช์ไปต่อครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า โอ้10 กว่านาทีแล้วเนาะคลิปยาวไปหน่อยเนาะรอบนี้ผมเอา โอบาเป็นตัวตั้งเลยครับมาเป็นตัวหลักเลย มาดีนักเนาะ ผมว่ามันต้องมีส่วนอะไรสักอย่างเราต้องรู้จักสังเกตด้วยนะครับว่า เวลาเราเปิดอะ ตัวที่ มันมาใกล้เคียงตัวไหนเนาะ นี่ผมจะให้โอบากับเบิร์กแฮมนะครับแล้วผมจะลุ้นว่า ลุงเบิร์กจะมาไหมเพราะว่ามันออกตรงกลางเนาะเมื่อกี้ เปิด2ตัวแล้วออกตรงกลางนะครับ สูตรไม่ฟิกนะครับ เอาไปดัดแปลงได้นะครับ ไม่ต้องเป๊ะเนาะ บอกไปทุกคลิปนะครับ เพื่อนๆที่เม้นคำถามนะครับ เดี๋ยวนะ ไป มาไหม โอ้ย นั่นสกินเนีย สกินเนีย สกินเนีย สกินเนียอยู่ข้างล่างเนาะอยู่ข้างล่างเบิร์กแคมป์นะครับถัดไป2ตัว เอางี้เอางี้ เล่นโอบายอีกรอบนึง เอางี้เอางี้ ใครที่ เข้ามาเม้นแล้ว ตั้งอคติไว้ก่อนเนาะยังไม่ได้ลองนำไปใช้นะครับ ผมขออนุญาต ปิด การ ปิดเม้นของคุณนะ ถ้าตั้งอคติมาก่อนนะแต่ถ้าเอามาเข้ามาคุยกันดีๆบอกว่าไม่ได้ครับควรทำยังไงอะไรอย่างนี้ ผมก็ ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าอคติมาก่อนนี่ผมขออนุญาตนะครับ ปิดคีย์บอร์ดคุณเลยครับ นะ ลุงเบิร์กครับ ไป ลองกัน นับครับ1 2 3 4 5ไปครับ เย้ มาเร็ว มาแล้ว มาเร็ว มาลุงเบิร์กไหม ได้ใครครับ ไอดีใหม่นะครับโอ้ปีแรกหรือเปล่า ปีแรกครับทุกคน โอ้ย1-1 1-1ครับทุกคน เอาไปลองใช้กันนะครับ ก็ได้ไม่ได้ยังไงก็เอ็นบอกกันด้วยนะครับ ก็ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดซับกดไลค์ด้วยนะครับ คลิปหน้าแจก ID นี้ครับทุกคนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้คุณก็ทำได้ วันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบาย